นี่ครับน้องๆทีมพรไพลินนะครับเมื่อกี้ทำเวลาไปเท่าไหร่นะ
สามร้อยเก้าสิบคะแนน
สุดยอดนะครับ
ไอโศกให้มาน้ำกันเด้อพี่น้อง
ครับ ทีมงานพรไพลิน โชคดีโชคหมาน พรไพลินนะครับ
แต่จะบงแต่จะบงถึงต่อ
หนุ่มไฟขามกล้องพี่น้องขออนุญาตเปลี่ยนมุมก่อน สุดยอดการเดินทางนะครับ
เขาไก่ไรแล้วมันว่า
อ่ามาเบิ่งช่วงว่างหางน้ำกันนะพี่น้อง เอาล่าง
ติดเรียบร้อย บางไฟจุดอยู่หุ่นยังสู้เมนูหันอยู่ ติดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว สัตว์อีหลีแห้ง ตัวกล่องกันหาหมื่น
โยกเบียด
อาจจะแซวจะแซวบนท้าย
โอ้ยแดดสูงเนาะ
สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับพี่น้อง วางหางเรียบร้อยครับ พรไพริน
กล่องยังบ่เห็นชัดสำเนียงเลยแต่ว่าถึงเป็นเป็น บ่ได้ชัดซ้ำ ตอนตัวนี้มาเป็น
โอ้ยเราถ่ายเราถ่ายไปในโทรศัพท์ผมโอ้ยยังร้องโอ้โหโอ้โหโอ้อะไร
บังแก่มือสนามโนนสมบูรณ์นะครับพี่น้อง
ว่างหล่อหล่อ
บางว่าหางขาด
เดี๋ยวจะไปให้เขาเห็นให้ไหมดอก
บางว่าหางขาดเมื่อวานขาดหมด
บาวัน เพจบาวันเนี่ยเนาะ
ครับผมบ่าววันฟันหลอ
บาวันพันหล่อ
ยูทูบ ก็มีครับ อย่าเบิ่งซื่อเด้อพอกดแชร์ให้น้ำแหน่
กดอยู่ดอก
<laughs> เป็นกำลังใจเนี่ย ตากแดดแม่แม่
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
คนบางหลายอยู่เดี๋ยว
โอ้ยหลายหลายครับเบิ่งวัดทุกคน
แน่นอนคำมากกับมือสั่นไม่ได้แก่ขึ้นจังไหน
อยู่จังหวะที่เอาให้มันจักโบกดิ
ไม่ได้แก่เนี่ย
ผู้แน่ก็ว่าบ่ได้แก่บ่ว่าจัง
บ่มีเวลาได้แก่
บ่แก้ไว้แต่เที่ยงหมดเว้ย
เบิ่งในกล่องว่ามันเบาอยู่แล้วไฟเนี่ยมันติดดู
แม่นกล้องเบาแฮง
คันคันบอกคันตู้ว่ามันก็แล้วลูกเลยเนี่ย เครื่องกล่องนั้น
เบาครับเบาดีอยู่
ถิ่มยัง มันจ้วงโง่ขึ้นโง่ลงอยู่
รักษานี่ซีเทิร์นแล้วรักซีละ
อืมรักซี
อะไรมือสั่น
โอ้ยลงเหยียบสายเลย
<laughs>
นิ่ง
เราเรียนเสียบ้างว่า
ร้อยหกสิบผ่านไป
เออสามร้อย
อืม
โอ้ยสร้างว่าเนี่ย
บ่บ่บ่อย่าอย่า
องศานี่ลงแบบนี้เขาวิ่นแน่นอนพี่น้อง สำหรับบั้งไฟบางนี่
นี่
สมบูรณ์ทุกอย่าง
ราคาได้ละ หกสิบนี่สูสีกันแหละ
สามหก
ราคาเพียงเพียงกันตัวอย่างนี้
บ่เลยอะ
เดี๋ยวมันนี่ที่หลับไม่ได้เรียนเนี่ยไม่ได้เรียนสนุกนี่ดิเจ้านาย
<laughs> ผมว่า
ไม่ได้เรียนเจ้านาย
ผมว่าตัว
ว่าตัว ไปไล่เอามันมาหูอยู่
โอ้ลงหนักลงหนักสูสีเลขห้าสิบ
เขาไม่จะเข้าไปข้างใน ไม่ไปอยู่ว่า
เพียงเพียง
ราคาสูง
เพียงเพียงไม่อีกบ่
เอา
สี่หกสามหก
เอาตอนนี้ชั่วโมงนี้มาเอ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 าสี่แปดไปสูงตามนั้น เต้าเล่นคนเล่นคืน
เนี่ยครับ มาเงาะบ่เงาะ
สี่แปดเล่นคืนครับ เออสี่แปดเล่นคืนครับเนี่ยชั่วโมงเนี่ย
หน่อยเบาดีครั้งที่หนึ่งวะเนี่ย
การว่างหางสูง แต่ในการไม่ยาก ผู้ใดว่ามากกับวัดก็บุกมาได้
ว่ากันกันกำลังถ่ายทอดอยู่
เออเข้าใจ
ถ่ายทอดสดอยู่
โอ้ยนิ่งแฮง
สูสีแหละสูสี
สูสีเลข
สี่แปดขึ้นครับจะได้
สูสีเลขได้ครับ
สี่แปดขึ้นครับเอ้ยเอ้ยสามแปดสามแปดสามแปดขึ้น
ห้าสิบหกสิบ
สามแปดขึ้น
อีกร้อยเศร้าสูสีเลขห้าสิบ
หกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบ
เท่าไหร่ครับเวลาตอนนี้ เจ็ดสิบผ่านแล้วนะครับพี่น้อง
แปดสิบกับผ่าน
องศาเหลืออีกพอประมาณอยู่ครับ
แปดสิบห้าเก้าสิบนี่แหละ
เก็บให้ทุกเม็ด
โอ้แปดสิบห้าครับโอ้ย
สามร้อยเก้าสิบคะแนน พรไพลินนะครับ